ทุกอย่างเริ่มต้นขึ้นในเมืองแห่งหนึ่ง หญิงวัยกลางคนชื่อมีเกอร์กำลังเตรียมตัวไปงานหนึ่ง ในขณะเดียวกันผู้ชายกลุ่มหนึ่งเพิ่งเลิกงาน และกำลังจะไปกินข้าวกลางวัน ตัดกลับมาที่มีเกอร์ ในงานสังสรรค์ เห็นได้ชัดว่าเธอไม่ได้รับความสำคัญ ระหว่างเดินกลับกับเพื่อนคนหนึ่ง มีเกอร์บอกว่าอยากซื้อแตงโมกินให้สดชื่น แต่พอเห็นราคา ก็รู้สึกว่ามันแพงเกินไป ทั้งสองคนจึงเดินเล่นกันต่อ แล้วเปลี่ยนหัวข้อไปพูดเรื่องการตั้งครรภ์ มีเกอร์เล่าว่าเธอไม่ได้มีความสัมพันธ์กับสามีมาสามปีแล้ว แต่เพียงแค่ครั้งเดียวที่เธอเผลอใจ ก็กลายเป็นตั้งท้องขึ้นมา เออเรื่องแบบนี้ก็ไม่ได้แปลกอะไร ในเวลาเดียวกันก็มีผู้ชายสองคนปรากฏตัว คุยกันเรื่องชีวิตของตัวเอง ชายหนุ่มคือสามีของมีเกอร์บ่นว่าในบ้านแทบไม่ได้กินเนื้อเลย กินแต่ข้าวเปล่าไปวันๆ เขาผอมลงเรื่อยๆแต่ภรรยากลับอ้วนขึ้นทุกวัน ชายหัวล้านอีกคนพูดว่า อย่างน้อยเขาก็ยังโชคดีที่ไม่มีลูก เพราะเด็กๆมักพูดว่าเขาเหม็น ไม่อยากเข้าใกล้เลย ต่อมาเราก็ได้รู้จักกับลูกสาวตัวน้อยของมีเกอร์ ชื่อว่าเฮา เธอกลับจากโรงเรียน แล้วพยายามเรียกร้องความสนใจจากเพื่อนชายชื่อยุนซอก ทั้งสองคนไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่ ชอบทะเลาะกันตามประสาเด็กวัยนั้น วันหนึ่งพวกเขาเจอกันอีกที่ร้านของครอบครัวเฮา ที่มีตู้เกมให้เล่น ตกดึกเฮาก็นั่งทำการบ้านกับแม่ และเล่าเรื่องของยุนซอกให้แม่ฟัง ที่ร้านสะดวกซื้อของที่บ้านเธอเอง เฮาเริ่มชินกับการมีเขาอยู่รอบตัว ถึงจะทะเลาะกันแต่ก็มีอะไรบางอย่างพิเศษอยู่ในใจ แม่พยายามช่วยลูกทำการบ้าน แต่รู้สึกหงุดหงิดเพราะสามีไม่ช่วยอะไรเลย เลย ขอแค่นั่งดูทีวีเฉยๆยังดีอย่ามาขวางเธอสอนลูก ก็ยังดีแล้ว เช้าวันถัดมาเฮาเตรียมตัวไปโรงเรียน แม่เห็นจอนซอก เพื่อนผู้ชายยืนอยู่หน้าบ้าน คิดว่าเขาจะไปกับลูกสาว แต่กลับกลายเป็นว่า เขาแค่รอเพื่อนอีกคนเท่านั้น ในขณะนั้นมีชายคนหนึ่งเข้ามาที่ร้าน หยิบของไปโดยไม่จ่ายเงิน แล้วก็เดินออกไปเงียบๆไม่มีใครเห็น ไม่นานหลังจากนั้นฮาวต้องไปโรงเรียนคนเดียว แม่รีบวิ่งตามมาเอาของที่ลูกลืมมาให้ แล้วเตือนให้ลูกใช้ถนนใหญ่ เธอบอกว่าไม่สามารถไปส่งได้เพราะต้องเฝ้าร้าน แต่ทุกอย่างกลับแย่อย่างที่คาดไม่ถึง ระหว่างทางฮาวเจอกับผู้ชายคนเดิม ที่ขโมยของจากร้าน แล้วเรื่องเลวร้ายที่สุดก็เกิดขึ้น ไมเกอร์ตกใจ เมื่อได้รับสายโทรศัพท์ แจ้งว่ามีเด็กหญิงบาดเจ็บสาหัส ถูกส่งตัวมาที่โรงพยาบาล เมื่อพ่อแม่รีบมาถึงโรงพยาบาล ก็พบด้วยความเจ็บปวดว่าเป็นลูกสาวตัวเอง เธอบาดเจ็บหนักมาก หมอบอกว่าต้องผ่าตัดด่วนทันที เพื่อรักษาอาการบาดเจ็บในลำไส้และระบบขับถ่าย และอาจต้องใส่อุปกรณ์เทียมตลอดชีวิต ที่เธอต้องพกติดตัวตลอดไป หลังจากช่วงเวลาอันน่ากลัวนั้น ฮาวโชคดีที่รอดชีวิตและยังคงรู้สึกตัวดี พ่อแม่รีบไปเยี่ยมเธอทันที พ่ออยู่ดูแลลูกตอนเธอฟื้นขึ้นมา ฮาวพูดอย่างไร้เดียงสาว่าไม่อยากเป็นภาระใคร เกี่ยวกับงานของพ่อแม่ และด้วยวิธีการเล่าเรื่องของตัวเอง เธอพยายามอธิบายหน้าตาของชายที่ทำร้ายเธอ เธอบอกกับพ่อว่ากลัวว่าจะลืมหน้าคนร้ายถ้าหลับไป พ่อจึงปลอบว่าตำรวจใกล้จะจับตัวมันได้แล้ว ให้เธอสบายใจแล้วพักผ่อน และสัญญาว่าตื่นขึ้นมาคนร้ายจะถูกจับแน่นอน เธอเชื่อพ่อแล้วก็หลับไป ขณะที่พ่อพยายามกลั้นน้ำตาและความเจ็บปวด รวมถึงความโกรธที่เอ่อล้น ทั้งสองพบกันที่ทางเดินโรงพยาบาล และถูกตำรวจแจ้งว่ามีผู้ต้องสงสัยหลายคน แต่ยังไม่มีหลักฐานมากพอจะจับใครได้ พ่อจึงเร่งให้ตำรวจเปิดเผยว่าใครคือผู้ต้องสงสัย แต่ตำรวจบอกว่าต้องให้เหยื่อยืนยันตัวจากภาพก่อน ถึงจะดำเนินการได้ เรื่องนี้ทำให้ทั้งสองเริ่มถกเถียงกัน แม่ไม่อยากให้ลูกต้องทบทวนความทรงจำแย่ๆ และต้องตอบคำถามซ้ำอีก แต่พ่ออยากให้ความปรารถนาของลูกเป็นจริง เพราะลูกอยากให้คนร้ายถูกลงโทษ สุดท้ายแล้ว เขาก็เกลี้ยกล่อมภรรยาได้และเรียกผู้เชี่ยวชาญ มาช่วยให้ฮาว ชี้ตัวคนร้าย ในช่วงเวลาที่ตึงเครียดนั้น ในที่สุดเธอก็สามารถระบุตัวผู้ร้ายได้สำเร็จ ผู้เชี่ยวชาญบอกว่าตอนนี้ฮาวควรได้พักผ่อนทั้งร่างกายและจิตใจ เพื่อฟื้นฟูตัวเอง เธอยังแนะนำให้ทั้งพ่อและแม่ไปขอคำปรึกษาด้านจิตใจ เพราะสถานการณ์นี้อาจหนักเกินจะรับไหว คำแนะนำนั้นทำให้แม่รู้สึกไม่สบายใจทันที เธอตอบโต้กลับว่าผู้เชี่ยวชาญกำลังเร่งรีบเกินไป และคำพูดของเธอก็เหมือนเป็นการเชื้อเชิญ สิ่งชั่วร้ายเข้าบ้านเธอ หลังจากนั้นตำรวจจึงเริ่มปฏิบัติการ พวกเขาไปที่บ้านของผู้ต้องสงสัย และเมื่อเห็นเขาเดินออกจากบ้าน พวกเขาก็ไม่ลังเลที่จะกรูกันเข้าควบคุมตัวเขา พ่อของเด็กรีบรับข่าว แล้วตัดสินใจไปสถานีตำรวจ เขาแจ้งข่าวกับภรรยาและสัญญาว่าจะรีบกลับมา ในไม่ช้า แต่เมื่อเขาไปถึงที่นั่น เจ้าหน้าที่บอกว่าเขาไม่สามารถอยู่ในพื้นที่ได้ ตำรวจหญิงคนหนึ่งพาเขาออกจากบริเวณนั้น ทำให้เขาต้องกลับไปที่โรงพยาบาล ระหว่างยืนอยู่ที่ทางเข้าเพื่อสูดอากาศสักนิด เขาได้รับสายจากเพื่อนคนหนึ่ง เพื่อนบอกว่าได้ยินเรื่องผู้ต้องสงสัยแล้ว และเขายังปรากฏบนทีวีด้วย ไม่นานหลังจากนั้น สถานการณ์ของครอบครัวก็เริ่มเต็มไปด้วยความอึดอัดและลำบากใจ เพราะสื่อมวลชนแห่มาที่โรงพยาบาล ทั้งสองตัดสินใจย้ายลูกสาวไปที่อื่น โดยเฉพาะเมื่อข่าวแพร่กระจาย และผู้ป่วยคนอื่นเริ่มพูดถึงเรื่องนี้ โดยไม่รู้เลยว่าเด็กหญิงคนนั้นอยู่ในห้องใกล้ๆ ระหว่างการย้ายตัว พวกเขาเผชิญหน้ากับกลุ่มนักข่าวโดยบังเอิญ พ่อจึงรีบอุ้มลูกเข้าห้องอีกห้องหนึ่ง ลูกสาวถามอย่างสับสนว่าเธอทำอะไรผิดหรือเปล่า เธอดูสับสนมาก ในความตกใจ เกิดอุบัติเหตุเล็กๆขึ้นและร่างกายของเธอก็เปรอะเปื้อน พ่อจึงต้องทำความสะอาดให้ลูก แต่ด้วยความตึงเครียด เขาทำอย่างหยาบๆไปบ้าง จนลูกตกใจกลัวอย่างหนัก ในขณะนั้นเอง เขาก็ตระหนักถึงสภาพจิตใจและร่างกายที่ย่ำแย่ของลูก ความรู้สึกหมดหนทางและเจ็บปวดก็ถาโถมเข้ามา ทันใดนั้นหมอก็เข้ามารับตัวเด็กหญิง แล้วบอกเขาว่าภรรยาเขาเป็นลมตรงทางเดิน เมื่อเขาไปถึงข้างภรรยา เธอก็เผยว่าตัวเองกำลังตั้งครรภ์ ตอนนี้เขาถึงเข้าใจว่าทำไมพักนี้เธอถึงดูน้ำหนักขึ้นเยอะขนาดนั้น มีการอธิบายว่าเด็กในท้องยังแข็งแรงดี และเธอก็อยากจะบอกเรื่องนี้มานานแล้ว แต่ก็หาจังหวะเหมาะไม่ได้เสียที สามีเธอไม่เข้าใจเลยว่าทำไมหลายเดือนที่ผ่านมา เธอถึงไม่ยอมพูดออกมา และเริ่มสงสัยว่า บางทีเธออาจไม่อยากเก็บเด็กคนนี้ไว้จริงๆ เขากลั้นน้ำตาไม่อยู่ แต่ก็ร้องไห้อย่างเงียบๆไม่ให้ใครเห็น พยายามรวบรวมกำลังใจไว้ ท่ามกลางทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้น ต่อมาเขาเข้าไปเยี่ยมลูกสาว แต่เธอกลับเอามือปิดหน้า เขาค่อยๆถามว่าเพราะอะไร และก็ได้รู้ว่าลูกสาวรู้สึกอับอาย เขาปลอบลูกว่าไม่ต้องอายเลย เพราะพ่อก็คือพ่อของลูก เขาบอกลูกว่าอย่าได้ ปิดบังหน้าของตัวเองแล้ว เล่าให้ลูกฟังว่าแม่กำลังตั้งท้อง ลูกกำลังจะมีน้องชาย อย่างที่ลูกใฝ่ฝันมาตลอดเลย หลังจากนั้น พ่อก็เดินออกจากห้องและเจอพยาบาลคนหนึ่ง เธอยื่นการ์ดให้เขาในนั้นเป็นของนักจิตวิทยา ที่เคยให้คำปรึกษา กับครอบครัวของพวกเขา ข้างๆยังมีลูกโป่ง รูปตัวการ์ตูนที่ลูกสาวเขาชอบ เขาจึงใช้ลูกโป่งนั่น เป็นหน้ากากไว้เล่นกับลูกให้ขำ เพื่อให้ลูกอารมณ์ดีขึ้น จากนั้นเขาต้องจัดการเรื่องจ่ายค่ารักษาพยาบาล และในขณะเดียวกันก็ได้รับแจ้งว่าศาลจะเริ่มดำเนินคดีในเร็ววันนี้ ขณะที่เขากำลังครุ่นคิดกับทุกสิ่ง เขาโทรหาเพื่อนร่วมงานคนหนึ่ง แล้วบอกว่าเขาหวังว่าจะถูกเลิกจ้าง จะได้ได้เงินชดเชยมาจ่ายค่ากฎหมาย เพื่อสู้คดีในศาลที่กำลังจะมาถึง เพื่อนของเขาตอบกลับว่า ตอนนี้ยังไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นหรอก เพราะวันที่เขาลาหายไปบริษัทก็อนุญาตแล้ว เพื่อนคนนั้นยังเสนอเงินให้ยืม เป็นเงินส่วนตัวที่ไม่เคยบอกใคร และรับปากว่าจะมอบให้โดยไม่มีปัญหาใดๆ พ่อของฮาวรู้สึกซาบซึ้งกับน้ำใจนั้นและยอมรับเงิน หลังจากนั้นเราเห็นแม่ แสดงความต้องการอยากไปเข้าร่วมการพิจารณาคดี เธอถกเถียงกับสามีเพราะเขาไม่เห็นด้วย เขากลัวว่าความเครียดจะส่งผลเสียต่อเด็กในครรภ์และต่อสุขภาพของเธอเอง ขณะที่ทั้งสองกำลังถกเถียงกัน เพื่อนสาวของแม่ ซึ่งเคยปรากฏตัวในต้นเรื่อง ก็โผล่มาอย่างไม่คาดคิดเธอมานั่งคุยกับแม่ของฮาว ทั้งสองย้อนรำลึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้น เพื่อนคนนั้นยอมรับว่าเธอคือคนที่โทรแจ้งข่าวร้าย และยังยอมรับอีกว่า หลังจากนั้นเธอก็มาโรงพยาบาลหลายครั้ง แต่ไม่กล้าเข้าไปหา เพราะกลัวว่าแม่ของฮาวจะไม่พอใจ ถ้าเธอเข้าไปใกล้ แต่หลังจากผ่านเรื่องราวมากมาย ทั้งเจ็บปวดและอัดอั้นไว้ในใจ ทั้งสองก็หัวเราะออกมาทั้งน้ำตา เป็นความรู้สึกที่ทั้งเจ็บปวด ทั้งเข้าใจและเห็นอกเห็นใจกันอย่างลึกซึ้ง พวกเธอโผเข้ากอดกันและปรับความเข้าใจ เยียวยามิตรภาพที่เคยแตกร้าวให้กลับมาอีกครั้ง ในขณะเดียวกัน ในศาลอาชญากรสารภาพว่าในคืนก่อนเกิดเหตุ เขาได้ดื่มเหล้าและจำไม่ได้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่ออัยการแสดงหลักฐาน เป็นคราบเลือดบนเสื้อเชิ้ตของเขา รวมถึงของใช้ ส่วนตัวที่พบในที่เกิดเหตุ เขากลับตอบเพียงว่าทำของพวกนั้นหายไปนานแล้ว เพิ่งรู้ตัวไม่นานมานี้ อย่างไรก็ตาม ทนายของครอบครัวโต้แย้งคำให้การนั้น โดยชี้ว่าไม่มีหลักฐานใดๆ ที่สนับสนุนคำกล่าวของจำเลยเลย พวกเขายืนยันว่าจะสอบสวนต่อไป โดยเฉพาะจะสอบปากคำคนงานก่อสร้างที่อยู่ในที่เกิดเหตุในวันเกิดเหตุ หลังการโต้แย้งจบลง ผู้พิพากษาประกาศปิดการพิจารณาในวันนั้น ระหว่างที่ทุกคนกำลังเดินออกจากห้องพิจารณา เพื่อนของพ่อก็พุ่งเข้าไปหาอาชญากร ผลักเขาอย่างแรงแล้วตะโกนต่อว่าเขาอย่างรุนแรงเรื่องความไร้ยางอาย และไม่มีมนุษยธรรม ก่อนจะถูกเจ้าหน้าที่ลากตัวออกไป ในขณะเดียวกันที่โรงพยาบาล นักจิตวิทยาก็คิดไอเดียใหม่เพื่อช่วยฮาวให้ผ่านพ้นภาวะช็อก ด้วยการใช้ตัวการ์ตูนที่เธอชื่นชอบ หลายคนถูกเชิญมาร่วมกิจกรรม โดยแต่งตัวเป็นตัวการ์ตูนสุดน่ารัก แล้วเซอร์ไพรส์ปรากฏตัวในห้องพักของเธอ เพื่อสร้างบรรยากาศสดใสให้กำลังใจฮาว ในขณะนั้นพ่อก็เพิ่งกลับมาจากศาล เมื่อเขาเห็นภรรยาแต่งตัวในชุดแฟนซีสดใส เขาก็ตกใจถามว่าเธอกำลังทำอะไรอยู่ แม่ตอบว่าเธอแต่งตัวแบบนี้เพื่อช่วยลูกสาวของพวกเขา หนูจ๊อบรู้สึกสบายใจและผ่อนคลายขึ้นมาก แม่ยังเล่าอีกว่า เธอได้ไปเข้าร่วมการไต่สวนและบอกว่าการพิจารณาคดีครั้งถัดไปจะมีขึ้นในอีกหนึ่งเดือน พ่อของจ๊อบก็ตระหนักได้ว่าไม่ใช่แค่เพื่อนสนิทของภรรยา แต่ผู้หญิงอีกคนที่พวกเขาเคยรู้จักตลอดเส้นทางนี้ ก็แต่งตัวแฟนซีด้วย เพื่อช่วยกันฟื้นฟูสภาพจิตใจของหนูจ๊อบให้กลับมายิ้มได้อีกครั้ง คืนนั้นเจ้าของร้านเช่าชุดมารับคืนชุดที่ให้ยืม พร้อมอธิบายว่าค่าเช่าค่อนข้างแพง โดยเฉพาะเมื่อพ่อของจ๊อบต้องการเก็บชุดตัวการ์ตูนที่ลูกสาวชอบไว้ใช้นานขึ้น แต่เจ้าของร้านกลับเสนอว่าให้เขาเก็บไว้ได้เลยโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย เพราะเป็นหนึ่งในชุดที่มีคนนิยมใช้บ่อยอยู่แล้ว ให้ยืมไปนานๆก็ไม่เป็นปัญหา และไม่ส่งผลเสียอะไรกับทางร้านเลย ในขณะเดียวกัน แม่ของจ๊อบได้พูดคุยกับนักจิตวิทยา ซึ่งเปิดเผยความลับที่เจ็บปวดอย่างหนึ่ง ว่าลูกสาวแท้ๆของเธอเอง ก็เคยเผชิญเหตุการณ์แบบเดียวกันกับที่จ๊อบเจอ และจบชีวิตตัวเองในวัยเพียง สิบหก ปี ตัวเธอเองก็เคยพยายามฆ่าตัวตาย ด้วยการขับรถพุ่งชนสถานที่แห่งหนึ่ง แต่ก็รอดมาได้ เธอยังเผยอีกว่า คนร้ายที่ทำร้ายลูกสาวเธอจนถึงตอนนี้ยังลอยนวลอยู่ ในเวลาเดียวกันพ่อของจ๊อบที่แต่งตัวแฟนซีอยู่ ก็เดินเข้ามาในห้องลูกสาว พวกเขาสื่อสารกันผ่านกระดานไวท์บอร์ด เขียนแล้วลบข้อความเหมือนเป็นเกมสนุกๆระหว่างกัน สักพักเมื่อพ่อกำลังจะลุกออกไป หนูจ๊อบขออ้อมกอดก่อนจะจากกัน พอดีกับตอนที่แม่กำลังจะเปิดประตูเข้ามา พ่อเลยรีบหลบเข้าไปในห้องน้ำ ก่อนเดินไปเขาแอบโบกมือลาลูกสาวอย่างอบอุ่นและลับๆ เหมือนเป็นคำสัญญาระหว่างสองพ่อลูก ที่มีเพียงพวกเขาเท่านั้นที่เข้าใจ เช้าวันรุ่งขึ้นหนูจ๊อบก็เริ่มการบำบัดตามปกติ นักบำบัดเสนอวิธีสร้างแรงจูงใจ ทุกครั้งที่เธอร่วมกิจกรรมบำบัด จะได้รับสติกเกอร์แปะลงในสมุดบันทึก เมื่อสมุดบันทึกเต็ม เธอจะเริ่มพูดได้อีกครั้ง ในระหว่างนี้ พวกเขายังคงใช้กระดานข้อความในการสื่อสารกัน วันเวลาผ่านไป นักบำบัดยังคงทำงานเคียงข้างหนูจ๊อบ และเธอก็เริ่มเอื้อนเอ่ยคำพูดเล็กน้อยออกมา ในวันหนึ่งของการบำบัด หนูจ๊อบเล่าว่า เธอคิดว่าตัวเองคงกลับไปเรียนไม่ได้แล้ว เพราะรู้สึกอับอาย กับสิ่งที่เกิดขึ้น เธอไม่อยากกลับไปเผชิญหน้า นักบำบัดจึงถามว่าเธอคิดแบบนั้นเพราะอะไร และว่าคิดว่าเพื่อนๆรู้เรื่องของเธอหรือเปล่า หนูจ๊อบตอบว่าเธอไม่แน่ใจ แต่อาจจะรู้ก็ได้ และเคยคิดไว้ว่าหากได้กลับไปเรียนอีกครั้ง เธอจะเล่าเรื่องทั้งหมดให้เพื่อนๆฟังด้วยตัวเอง ในขณะเดียวกันเด็กผู้ชายที่ปรากฏตั้งแต่ต้นเรื่อง ซึ่งหนูจ๊อบแอบชอบ ก็ยังคงนึกถึงเธออยู่เสมอ เขามักจะแวะไปที่ร้านของครอบครัวเธอ เพื่อแอบมองเธอเงียบๆ แม้จะไม่กล้าเข้าไปพูดคุยหรือทักทาย เวลาผ่านไปเรื่อยๆ หนูจ๊อบก็ค่อยๆเปิดใจและเล่าเรื่องราวต่างๆมากขึ้น เธอเล่าว่าตอนที่เจอชายคนนั้นบนถนน ตอนแรกเธอพยายามหลบไปทางอื่น แต่เขากลับขอยืมร่มของเธอ เพราะตอนนั้นฝนตก หนูจ๊อบตัดสินใจแบ่งร่มให้ชายคนนั้น เพราะคิดว่านั่นคือสิ่งที่ถูกต้องที่ควรทำ เธอยังสารภาพอีกว่า ส่วนหนึ่งของเธอรู้สึกกลัวเมื่อต้องคิดถึงการกลับไปโรงเรียนเพราะยังทำการบ้านไม่เสร็จ อย่างไรก็ตาม เธอยังคงแสดงความปรารถนาที่จะออกจากโรงพยาบาล เพื่อกลับไปเรียนที่โรงเรียน พบเพื่อนๆอีกครั้ง และที่สำคัญที่สุดได้อุ้มน้องชาย ไว้ในอ้อมแขนเมื่อเขาลืมตาดูโลก ในอีกฉากหนึ่ง เพื่อนร่วมชั้นของจ๊อบช่วยกันตกแต่งหน้าร้านด้วยกระดาษสี และข้อความให้กำลังใจอันอบอุ่นเพื่อส่งถึงเธอ ในการบำบัดครั้งหนึ่ง นักบำบัดตั้งคำถามหลายข้อกับหนูจ๊อบเกี่ยวกับความรู้สึกของเธอที่มีต่อโลกใบนี้ หนูจ๊อบบอกว่าตอนนี้เธอเพิ่งเข้าใจความรู้สึกของคุณย่า เวลาที่ท่านพูดว่าอยากตาย ตอนที่รู้สึกเครียด เธอยังเล่าอีกว่า เธออยากรู้ว่าทำไมตัวเองถึงเกิดมา และบอกว่าอยากหลับไปแล้วตื่นมา ทุกอย่างกลับไปเป็นเหมือนเดิม ราวกับไม่มีเรื่องเลวร้ายใดเคยเกิดขึ้น คำพูดเหล่านั้นทำให้นักบำบัดและคุณพ่อของเธอ ที่แอบฟังอยู่เงียบๆ ถึงกับน้ำตาคลอ แต่ครอบครัวของเธอไม่ได้อยู่ลำพัง เพื่อนๆรอบตัวต่างยื่นมือเข้ามาช่วย ระดมเงินช่วยเหลือ และยังช่วยกันทำความสะอาดร้าน พร้อมช่วยเหลือทุกทางเท่าที่ทำได้ เพื่อแบ่งเบาภาระของครอบครัวนี้ เวลาผ่านไปจนถึงวันที่หนูจ๊อบได้กลับบ้านอีกครั้ง เธอถามขึ้นมาว่า พวกเขาสามารถอยู่ที่โรงพยาบาลนี้ตลอดไปได้ไหม ได้ไหมล่ะพ่อ เหมือนเป็นการแสดงความกลัวต่อการเปลี่ยนแปลง กลัวว่าจะต้องจากที่ที่ให้ความรู้สึกปลอดภัยกับเธอ ในตอนนั้นเองคุณพ่อก็ปรากฏตัวขึ้น คุณแม่ถามลูกสาวว่าอยากนั่งรถไปกับพ่อไหม จ๊อบตอบว่าไม่อยากไป แต่คุณพ่อก็ได้คาดการไว้แล้วว่าจะเป็นแบบนี้ เขาแอบปูผ้ารองเบาะไว้ เพื่อให้ลูกสาวรู้สึกสบายใจเวลานั่งรถ แล้วเขาก็ขึ้นรถไปก่อนเพื่อรอรับลูก ระหว่างทางกลับบ้าน ทั้งครอบครัวผ่านบริเวณ ที่ลูกสาวเคยเผชิญหน้ากับคนร้าย ซึ่งเห็นได้ชัดว่าเหตุการณ์นั้นยังฝังใจเธอ เมื่อรถจอดและพวกเขาลงจากรถ จ๊อบรู้สึกเวียนหัวและอาเจียนออกมา คุณแม่รีบประคองลูกและพาเธอเข้าบ้าน ให้เร็วที่สุด ระหว่างทางพวกเขาเดินผ่านหน้าร้านของครอบครัว ทุกคนหยุดยืนเมื่อเห็นกระดาษสีสันสดใส ที่ถูกแปะไว้เต็มหน้าร้าน พร้อมข้อความน่ารักจากเพื่อนร่วมชั้น บนกระจกหน้าร้าน เพื่อเป็นกำลังใจให้จ๊อบ ทุกคนยืนนิ่งและจ้องมองข้อความเหล่านั้น ด้วยความรู้สึกซึ้งใจ ข้างในร้านคุณพ่อเริ่มเปิดประตูและทำความสะอาดกระจกโชว์สินค้าในตอนนั้นดุงซุกก็ปรากฏตัวขึ้นเขาพูดทั้งน้ำตาว่าในวันเกิดเหตุเขาตั้งใจจะไปโรงเรียนกับจ๊อบและถ้าเป็นแบบนั้นจริงบางทีเรื่องทั้งหมดคงไม่เกิดขึ้นเด็กชายร้องไห้โฮด้วยความรู้สึกผิดคุณพ่อพยายามปลอบใจเขาขณะยังทำความสะอาดวันเวลาผ่านไปจนถึงวันที่จ๊อบต้องกลับไปโรงเรียนเพื่อนสนิทของแม่และดุงซุกรวมทั้งเพื่อนอีกหลายคนไปเป็นเพื่อนเพื่อคอยดูแลเธอระหว่างทางผ่านจุดที่เคยเกิดเหตุร้ายจ๊อบรู้สึกหวาดกลัวแต่แล้วเธอก็หันกลับไปเธอหันกลับไปมองแล้วเห็นคุณพ่อยืนอยู่ไกลๆคอยมองเธออยู่ในชุดคอสเพลย์ของตัวละครการ์ตูนที่เธอชอบมากที่สุดนั่นทำให้เธอมีพลังใจที่จะก้าวต่อไปข้างหน้า หลังจากนั้นคุณพ่อก็ไปที่โรงเรียนและพบกับคุณครูเขาฝากไว้ว่าถ้ามีกระเป๋าลูกมีปัญหาหรือมีอะไรผิดปกติเกิดขึ้นให้โทรหาเขาทันทีเขายังแสดงความกังวลว่าเด็กคนอื่นอาจจะล้อเลียนลูกสาวเขาแต่คุณครูก็ยืนยันว่าเรื่องแบบนั้นจะไม่เกิดขึ้นแน่นอน พร้อมทั้งพยายามปลอบใจคุณพ่อ หลังจากนั้นคุณแม่ก็เริ่มเข้ารับการบำบัดกับนักจิตวิทยาในช่วงหนึ่งของการให้คำปรึกษาเธอบอกว่าเวลาต้องล้างถุงระบายน้ำของลูกเธอก็มักจะถามตัวเองว่าเมื่อไรเรื่องทั้งหมดนี้จะจบลง เธอยอมรับว่าเคยคิดในใจว่าทำไมต้องเป็นลูกของเธอทำไมในเด็กนับล้านคนบนโลกใบนี้ถึงต้องเป็นลูกสาวเธอที่ต้องเจอเรื่องแบบนี้ต้องเจอสิ่งเลวร้ายทั้งหมดนี้แม้แต่ในช่วงเวลาท้อแท้ที่สุดเธอก็สารภาพว่าเคยคิดว่าถ้าเด็กทั้งโลกต้องเจ็บปวดแบบลูกเธออย่างน้อยลูกเธอก็คงไม่ต้องทนอยู่คนเดียวในความเจ็บปวดนั้นแต่ทันทีที่ความคิดนั้นผุดขึ้นมาเธอก็รู้สึกผิดอย่างรุนแรงโดยเฉพาะเมื่อนึกถึงลูกในท้องเธอร้องไห้ออกมา และสะอื้นให้ว่าบางทีเรื่องทั้งหมดนี้อาจเกิดขึ้นเพราะจ๊อบมีแม่ที่แย่ในระหว่างการบำบัดนักจิตวิทยาก็ยกคำพูดของจ๊อบขึ้นมาพูดอีกครั้ง เธอเคยพูดถึงคุณยายว่าคุณยายชอบพูดว่าอยากตายเพราะเครียดเกินไปมิเกอร์ตอบว่าคุณแม่ของเธอก็พูดแบบนั้นจริงๆแต่อย่างน้อยทุกอย่างก็เริ่มเข้าที่เข้าทาง ดุงซุกไปโรงเรียนกับจอบทุกวันแต่ไม่ใช่แค่เขาที่คอยให้กำลังใจเธอพ่อก็ยังแต่งตัวเป็นตัวการ์ตูนมาหาเธอโผล่มาในช่วงพักเที่ยงเพื่อให้กำลังใจลูกสาวสิ่งนี้ค่อยๆทำให้จอบกลับมามั่นใจอีกครั้งหลังเลิกเรียนวันหนึ่งจอบบังเอิญเจอพ่อในชุดแฟนซีเหมือนเคยตอนนั้นมีแค่สองคนเธอมองเขาแล้วถามว่าใช่พ่อหรือเปล่าโดยไม่ลังเลเลยพ่อก็ตอบว่าใช่จอบคิดว่าพ่อทำแบบนี้เพราะเธอหลบหน้าเขาอยู่พักหนึ่งแต่สุดท้ายเธอก็ขอให้พ่อเดินกลับบ้านด้วยกันทั้งสองจับมือกันเดินกลับบ้านอย่างอบอุ่น กลับไปยังบ้านหลังน้อยเมื่อกลับถึงบ้านก็สัมผัสได้ว่าครอบครัวเริ่มกลับมาอบอุ่นขึ้นผูกพันกันมากขึ้นแต่ไม่นานพวกเขาก็ได้รับหมายเรียกไปขึ้นศาล พอได้รับแจ้งว่าทนายของจำเลยประกาศว่าคำให้การก่อนหน้าไม่มีผลอีกต่อไปเพราะจำเลยเมาและจำอะไรไม่ได้หมดสติไปเพราะแอลกอฮอล์อัยการแนะนำกับพ่อว่าทางที่ดีที่สุดเพื่อไม่ให้เขารอดคดีคือให้จอบขึ้นศาลไปให้การเองพ่อรู้ดีว่ามันเป็นเรื่องยากมากสำหรับลูกสาวเขาแต่ก็อธิบายให้เธอเข้าใจว่าถ้าเธอขึ้นให้การคนร้ายจะไม่มีทางหนีความผิดได้ สุดท้ายพ่อก็ตัดสินใจไปเยี่ยมจำเลยถึงเรือนจำ ตอนแรกคนร้ายยังยืนยันว่าเขาจำอะไรไม่ได้เลยเพราะเมาเขาอ้างว่าไม่มีสติอย่างไรก็ตามเขากลับพูดกำกวมว่าจอบไม่ได้ทำอะไรผิดเช่นเดียวกับพ่อของเธอและเขายังขู่ด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่าสักวันหนึ่งเขาจะได้เป็นอิสระอีกครั้งคำขู่ที่แฝงไว้ทำให้พ่อของจอบโกรธจัดจนเกือบจะพุ่งเข้าไปทำร้ายเขาแต่ถูกกระจกหนากั้นไว้ระหว่างทั้งสองคนระหว่างทางกลับเพื่อนที่มาด้วยพยายามปลอบใจเขาโดยบอกให้คิดซะว่าเรื่องนี้ก็เหมือนกับอุบัติเหตุเหมือนกับการชนรถธรรมดาธรรมดาแต่พ่อของจอบที่โกรธจัดก็สั่งให้จอดรถแล้วลงมา ก่อนจะจากไป เขาหันไปถามเพื่อนว่าถ้าผู้เสียหายเป็นลูกของนายเอง นายจะยังคิดว่าเป็นแค่อุบัติเหตุอยู่ไหม ในที่สุด จอบก็ถูกพาไปศาลเพื่อชี้ตัวคนร้ายจากรูปถ่าย เธอยืนยันทันทีโดยไม่ลังเลว่าใช่เขาแน่นอน เธอบอกด้วยว่าเธอจำกลิ่นเหล้าบนตัวเขาในวันนั้นได้ชัดเจน หลังจากนั้นเธอถูกพาออกจากห้องพิจารณาคดี เพื่อให้คนร้ายเข้ามาให้การแทน เขายังคงยืนยันว่าเขาจำอะไรไม่ได้เลย ทนายของเขาอ้างว่าเขาติดเหล้าอย่างรุนแรง และยังแนะอีกว่าเขาอาจจะเป็นผู้บริสุทธิ์ที่ถูกกล่าวหาอย่างผิดๆ แต่ทุกคนในห้องพิจารณาต่างโกรธจัด เพราะมีหลักฐานที่ไม่สามารถปฏิเสธได้ ดี เอ็น เอ ของเขาถูกพบในที่เกิดเหตุ รวมถึงเสื้อผ้าของจอบด้วย ในที่สุด ผู้พิพากษาตัดสินว่าจำเลยมีความผิดทุกข้อหา แต่เพราะเขาเมาในขณะก่อเหตุ ศาลจึงตัดสินโทษให้จำคุกเพียง สิบสอง ปีเท่านั้น คำตัดสินนั้น คำตัดสินนั้นทำให้เกิดกระแสต่อต้านอย่างรุนแรง ภายในห้องพิจารณาคดี แม่ของจอบพุ่งเข้ามาในศาลและตะโกนออกมาด้วยความคับแค้น เธอบอกว่านี่คือความอัปยศ บรรยากาศในศาลกลายเป็นความโกลาหล พ่อของจอบถูกความโกรธครอบงำ พยายามจัดการลงโทษคนร้ายด้วยตัวเอง โดยการพุ่งเข้าไปทำร้ายเขา แต่ในน้ำตาจอบก็รีบเข้ามาห้ามพ่อไว้ เธอขอร้องให้เขาพาเธอกลับบ้าน เวลาผ่านไป ครอบครัวกลับไปที่โรงพยาบาลอีกครั้ง แต่คราวนี้เป็นจอบที่นำทาง พวกเขามาเพื่อพบกับสมาชิกใหม่ของครอบครัว ทารกที่แม่ของเธอเคยตั้งครรภ์ได้ถือกำเนิดขึ้นแล้ว พวกเขาตั้งชื่อให้เขาว่าซูมา ชื่อที่มีความหมายว่าแสงสว่าง ในภาษาเกาหลี เวลายังคงเดินต่อไป จอบกลับไปเรียนที่โรงเรียนอีกครั้ง วันหนึ่งเธอเดินกลับบ้านอย่างสงบและสบายใจ ครอบครัวค่อยๆฟื้นคืนชีวิตที่เคยปกติ จอบใช้เวลามากมายในการดูแลและเล่น กับน้องชายของเธอ และถ้ามีใครสงสัย ใช่นี่คือเรื่องจริง เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง คดีนี้สร้างกระแสความไม่พอใจอย่างหนัก ในสังคมเพราะโทษของผู้กระทำผิดนั้นเบาเกินไป และนั่นได้นำไปสู่การแก้ไขกฎหมายเกี่ยวกับอาชญากรรม ทางเพศต่อเด็กในประเทศ โดยเพิ่มบทลงโทษที่เข้มงวดมากขึ้น ไม่มีการผ่อนผัน ไม่ว่าจะอยู่ในสภาพเมาหรือไม่ก็ตามตอนก่อเหตุ เรื่องราวนี้ได้รับแรงบันดาลใจจากคดีจริงที่เกิดขึ้นในปี สองพันแปด เมื่อเด็กหญิงคนหนึ่งถูกชายแปลกหน้าทำร้ายอย่างโหดร้าย ภาพยนตร์เรื่องนี้พาผู้ชมดำดิ่งสู่ความมืดของบาดแผลวัยเด็ก ความเจ็บปวดของครอบครัวที่แตกสลาย และการลุกขึ้นสู้เพื่อนำแสงสว่างกลับมา และพลังในการเยียวยาของความรักและความเมตตา ผ่านสายตาไร้เดียงสาของจอ ภาพยนตร์เรื่องนี้บีบคั้น ให้เราต้องเผชิญหน้ากับหนึ่งในความจริงที่โหดร้ายที่สุดของสังคมยุคใหม่ ความรุนแรงที่กระทำต่อผู้ที่อ่อนแอที่สุด สิ่งที่ทำให้เรื่องราวนี้ทรงพลังอย่างยิ่ง คือวิธีที่ผู้กำกับเล่าเรื่องอย่างชาญฉลาด หลีกเลี่ยงการฉวยโอกาสจากความเจ็บปวดด้วยวิธีที่ถูกและตื้นเขิน แทนที่จะเน้นไปที่อาชญากรรม หนังกลับมุ่งเน้นไปที่การเยียวยาและการให้อภัย ในกระบวนการซ่อมแซมจิตใจ แม้จะช้าแต่ก็สามารถเกิดขึ้นได้จริง หนึ่งในองค์ประกอบที่กินใจที่สุดคือบทบาทของพ่อ ที่ไม่สามารถเข้าใกล้ลูกสาวโดยตรงได้ เขาจึงสร้างตัวละครการ์ตูนขึ้นมา เพื่อจะได้ปฏิสัมพันธ์กับลูกสาว โดยไม่กระตุ้นความทรงจำเลวร้าย ที่อาจกระทบกระเทือนจิตใจ การกระทำที่ดูเหมือนง่าย กลับสะท้อนความเห็นอกเห็นใจลึกซึ้ง ของพ่อคนหนึ่ง ที่ยอมลบตัวตนของตัวเอง เพียงเพื่อไม่ให้ลูกสาวต้องเจ็บปวดอีก แม้แต่เพียงนิดเดียว นั่นคือรูปแบบของความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เงียบงันและเสียสละ เหมือนกับพ่อแม่อีกมากมาย ที่ต้องแบกรับไว้ในใจ ทั้งความเจ็บปวดความรู้สึกผิดและความสิ้นหวัง เพราะไม่สามารถปกป้องลูกจากโลกอันโหดร้ายได้ ภายนอกภาพยนตร์เรื่องนี้ก็เปรียบเสมือนคำฟ้องเงียบๆ ต่อระบบยุติธรรม ที่เคยปล่อยให้คนร้ายเป็นอิสระ ด้วยคำตัดสิน ที่หลายคนมองว่าเบาเกินไป ผลงานของผู้กำกับครูทำให้เราไม่เพียงแต่ต้องขบคิดถึงอาชญากรรม แต่ยังรวมถึงความรับผิดชอบของสังคมโดยรวม เกี่ยวกับสถานะของสังคมและตัวตนของแต่ละคน ในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง อย่างไรก็ตาม สารสุดท้ายของภาพยนตร์ไม่ใช่การล้างแค้น แต่คือความเข้มแข็งไม่ยอมแพ้ รอยยิ้มเขินอายของจอ ในตอนท้ายเรื่อง คือสัญลักษณ์ที่ทรงพลังที่สุดของการใช้ชีวิตต่อไป ไม่ใช่การใช้ชีวิตเพื่อลืมทุกอย่าง แต่คือการอยู่ร่วมกับบาดแผล พร้อมมุมมองใหม่ต่อชีวิต เพราะชีวิตยังคงดำเนินต่อไป แม้หลังจากสิ่งเลวร้ายที่สุดได้เกิดขึ้นแล้ว และนั่นก็คือจบบทสรุปวิดีโอวันนี้ อย่าลืมแสดงความคิดเห็น ด้านล่างเพื่อบอกความรู้สึกของคุณเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้ รวมถึงแง่คิดส่วนตัวที่คุณได้รับจากมัน คุณยังสามารถแนะนำภาพยนตร์หรือซีรีส์ที่อยากให้ผมนำเสนอในช่องในอนาคตได้อีกด้วย